สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะแม่แอน
เบบี้เกนนะพ่ออินถ่ายคลิปอยู่นะ
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ อ๋อมาทำอะไรประมาณปีมาธุระ
ป๊าป๊าซื้อของผิดแล้วของมาเปลี่ยน
นี่นี่นี่แต่ว่าวันนี้นะคะวันนี้เราจะพาเบบี้เกนนี่นี่นี่เขาตรงกลางห้างเดอะมอลล์เขามีอะไรฮะ
สวนสัตว์
โอ้ยดูดิ
มินิ
โอ้ยนี่ดิดิดิมีนกใกล้ชิดมากเลยอ่ะมาถอดรองเท้าเตะน้ำได้ไหม
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
อ่ะ อ่าย่อย่อไปเบบี้เกนดูก่อน อุ้ยนี่นกมันกินอะไรอยู่นะ
มันกินเมล็ดทานตะวันกินกล้วยกินส้ม
มันกินส้มเหรอ เอากินแล้วทิ้งน้ำอ่ะเห็นยาสาดเลย ฮะ นกนิสัยไม่ดี
นี่มีขี้ลอยป่องป่อง
กูตายแล้ว อุ้ยอะไรตัวนี้พูดอ่ะนี่พูดอะไร เบบี้ดูสิ
นี่จะบอกว่าเรามองนี้นะ ลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดเลย
ฮะ อ๋อเขามาปิกนิกกันเหรอแถวนี้อ่ะ
คงได้อย่างนั้น
อ๋อโอเคอ่ะอุ้ยนี่เขาเรียกนกนกอะไรมาคอ
อ๋อ
อ่าหรือมาแขนเนี่ยมาคอหรือมาแขน
นกแก้วมาคอ
<laughs> นกแก้วมาคอเบบี้เกนดู
อ่า
เกนดูปลาปลาไหมตรงนี้มีปลานะตรงนี้ไปไกลๆมีมีช้างเลยนี่ โอ้
ข้างบนมีปลาตัวใหญ่
ไหนไหนไหนไปไปดูฝั่งนู้นไหมอ่าไปดูกันนะ คือต้องบอกว่าบ้านเราไม่ได้อยู่โซนนี้เนาะ
ไกลมาก
เราก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง
นี่นี่นี่ปลามันอยู่ตรงนี้ป่ะป๊า
ฮะ ปลาอยู่นี่ฮะ
ป๊าดูดิ
อุ้ยโอ้
ปลาตัวเท่าหมาม้าเลยอ่ะ
เฮ้ย มาม้าตัวใหญ่กว่านิดนึงอะ
มันคือปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย ฮะปลาอะไรอะ อุ้ยทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ย อุ้ยเบบี้งง
เฮ้ยป๊าป๊า
เบบี้งงเบบี้งง
เหมือนมีปลากระเบนอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย
ปลากระเบนเหรอ
เนี่ยเห็นป่ะเห็นปีกมันปะ
เฮ้ยมีปลากระเบนด้วยโอ้โหแล้วนี้มันปลาน้ำน้ำอะไรเนี่ย น้ำเค็มเหรอ
อันนี้น่าจะแบบแบบปลาปลาบึกอะไรอย่างงี้ป่ะ
อุ้ย
ปลาน้ำจืด
นี่ดีมีปลามังกรนี่นี่น้ำจืดค่ะอุ้ยมีกระเบนจริงด้วย เฮ้ยกระเบนอยู่น้ำจืดได้ด้วยเหรอกระเบนน้ำจืดเหรอ
คงมีกระเบนน้ำจืด
โอ
แต่เนี่ยอัน้เนี้ยเหมือนปลาบึกเลยป๊า
โอ
คือตอนแรกต้กใจนะมีปลากระเบนด้วยอ่ะเพราะเรามองข้างบนอ่ะมันเป็นสีดำเรามองไม่เห็นนะต้องมาเห็นใกล้ๆเนี่ย
เออ ใช่ นี่เบบี้ดูดิ
ปีกมันครีบมันสวยสวย
เบบี้ตื่นเต้นใหญ่เลยเบบี้ เบบี้เป็นไงโอ้มองปลาใหญ่เลยนะ
นี่ มีตัวยักษ์ยักษ์สี่ตัวเนี่ย อู้
ไหนไหนไหนโอ้
อู้
ชี้ปลาปลาโอ
อู้
มีช้างโอ้ปลาปลา
้ นี่แล้วดอกไม้อะไรเขาเนี่ยจริงหรือปลอม
ของจริงหรือเปล่า
ปลอมปลอมปลอม
อ๋อของปลอม
แต่มันทำเหี่ยว
เฮ้ยเขาทำดีมากเลย
มันทำเหี่ยวเหมือนดอกไม้จริงเลยอะ
เนี่ย แต่ว่าพ่ออินเคยไปเดินที่เดอะมอลล์บางแคมีคล้ายๆอย่างนี้
ใช่แต่ปลาไม่มีตัวใหญ่อย่างนี้นะ
ใหญ่กว่านี้ด้วยนะ มีมีมีตัวใหญ่ก็มีมีตัวใหญ่ก็มีแต่หลายปีแล้วยังอยู่ป่ะไม่รู้แต่นี่ดูโอ้
เหรอ คือเมื่อกี้มองมาจากข้างบนมันก็อยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนเลย
มามาไปซื้อขนมปังมาให้อาหารปลาได้ไหม
ไม่มี
ฮะเขาให้ได้ไหมอ่ะ
ไม่มี ไม่ให้ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้เหรอโอ้ยดูดูดูโอ้ปลาปลา ปลากี่ตัวเขามีปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะเอาจริง
โยนไปพี่เกดลงไปนี่ปลาอร่อยแน่เลย
เบบี้บอกว่าไม่ได้นะไหนเบบี้ดูดูปลาต่อดูจ้าดูดูดู
นะ ดูปลาอู้ดูปลา
โอ้
ปลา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 นี้มันผิว
มันมาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะมัน
เกล็ดมันมีสีออกเหลือบเงินเงินเงาเงา
ไม่แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะมันหันหน้าตรงนี้ตรงมันเพราะอะไร
มันตรงนี้ใต้นี้เป็นเครื่องจ่ายอาหารปลา
นี่คิดเอาเอง โอ้โหเบบี้
เบบี้สนใจชอบมากเลย
ขานะขาเตะ
ชอบไหมลูก ปลากระเบนไปไหนแล้วปลากระเบนโอ้ยอยู่นี่ปลากระเบนนอนอยู่ข้างล่างเลย
เออมันอยู่อยู่ตรงใต้ตลอดเลยนะ
แต่สีมันแบบกลมกลืนกับ
กับพื้นมาก
ใช่
อ่ะโอเคนี่เป็นช่างคลิปที่
อันนี้มันเหมือนทุ่นลอยน้ำอะไรสักอย่างอะอยู่นิ่ง
<laughs> เวลาหม่าม้าลงไปสระว่ายน้ำเขาคนทุกคนเขาคิดอย่างนี้แหละ
ๆไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหมเบบี้
ไม่ใช่ครับ
เบบี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้เบบี้
อืม
อ่ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะฮะก็ใครอยากมาดูแบบนี้มาได้ที่เดอะมอลล์บาง
อืม นะคะ เดอะมอลล์บางกะปิชั้นจีนะคะ
บางกะปินะฮะ อ่ะโอเค bye bye ค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย